สวัสดีจ้า พ้อกับช่องฮักนะอีสานนะคะ มื้อนี้นำเสนอเมนู แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานนะคะ อันดับแรกเราก็เอาน้ำยานางลงต้มเลยพี่น้อง ตำแจ่วใส่หอมใส่กระเทียม ตำพริกใส่หอมใส่กระเทียมแล้วน้ำเดือดเราก็เอามาละลาย น้ำยานาง บางคนมันก็บ่ใส่ดอกน้ำยานาง แต่ว่าฮักนะอีสานนี่มักกินแบบนี้ เดี๋ยวให้มันเดือดๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ พอเดือดได้ที่แล้ว เฮาก็นี่เลย เอาเห็ด รอบนี้ได้เห็ดบดมาพี่น้อง ใส่เห็ดไปนำเนาะจ้ะ ใส่เห็ด เห็ดนี่แป๊บเดียวสุกเท่านั้นละ ใส่เห็ดลงไป คนๆ ให้เห็ดพอกระเทิน ให้เห็ดสุก สุกพอกระเทินนี่ บาดนี้เฮาก็เริ่มปรุงพี่น้อง เพราะว่าเห็ดสุกจักหน่อย เฮาก็เริ่มใส่น้ำปลาร้า ใส่มดแดงพี่น้อง เครื่องปรุงบ่หลายดอกพี่น้อง ใส่มดแดงแล้วเฮาบ่จำเป็นก็บ่ต้องคนหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าไข่มันสิแตก บ่ซั้นไข่มันสิบ่แข็ง ใส่ผักลงไป ไข่มดแดงนี่ คันมาใหม่ๆ บ่ทันได้สุกนี่ ไปคนมันแตกเลยพี่น้อง เอาให้มันถืกน้ำร้อนจักคราวแล้วมันสุกแล้ว เฮาจั่งคนได้เด้อจ้ะเด้อ เฮาใส่ผักลงไปแล้วทีนี้เฮาก็ใส่มวลที่อยู่ในกะละมังให้มันหมดพี่น้อง เสียดาย กว่าสิเก็บได้มาเนาะ แป๊บเดียวเสร็จ ปรุงพร้อมเสิร์ฟ